พัชราพรเสร็จหรือยังลูก เดี๋ยวไปเรียนไม่ทันนะ
เสร็จแล้วค่ะแม่ หนูไปเรียนก่อนนะคะ
ตั้งที่เรียนนะลูก
ช่วยพรค่ะลูกบ๊ายบายลูกบ๊ายบายพี่เขาไปโรงเรียนแล้วแล้วบ๊ายบาย
เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้น ก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการ
นาลีลลิตาทางนี้จ้า อ้าวแล้วแพรวาล่ะ ก็เห็นว่าจะไปหาซื้ออะไรกินนะก็เดี๋ยวพี่ก็ตามมา เฮ้ยวันนี้เรามีอดอาหารอธิษฐานกันไม่ใช่เหรอและอีกอย่างเนี่ยต้องใช้เวลารวมกับพี่เลี้ยงด้วยนะ เดี๋ยวก็ไปกันไม่ทันพอดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวพัดโทรหาเอง
อ้าวพัดมีอะไรจ๊ะ
แพรวาอยู่ไหนจ๊ะ
แพรกำลังซื้อน้ำอยู่จ้ะ
ก็วันนี้เรามีนัดใช้เวลารวมนะ เดี๋ยวก็ไปไม่ทันหรอก
อุ้ยแพรลืมสนิทเลยอ่ะ เดี๋ยวแพรไปจ้ะ เท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
เอ๊ะพวกเธอจะไปไหนกันคะ
อ๋อ จะไปใช้เวลาค่ะอาจารย์
ไป จะใช้เวลา เด็กพวกนี้ไม่ไหวเลย เอาเวลาไปใช้เล่นๆ
พี่อัญมณีสวัสดีค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอจ๊ะเชิญจ้าเชิญเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะ เป็นไงบ้างจ๊ะสบายดีเป็นไงเนาะ พอดีว่าที่พี่นัดมาเนี่ยคือ หนุนใจอยากหนุนใจพวกเราในการที่เข้ามาเรียนชั้นพพชจ้ะ เนาะ ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยใครได้เข้าเรียนบ้าง อ้าวแล้วแพรวาล่ะทำไมไม่ได้เข้าเรียนล่ะจ๊ะ
อ้าวต้องเข้าเรียนด้วยเหรอคะแพรคิดว่าแค่การฟังคำเทศน์อย่างเดียวก็น่าจะพอ
ก็ต้องเข้าเรียนสิจ๊ะชั้นเรียนพพช ก็สำคัญไม่น้อยกว่าการฟังเทศนานะ เพราะการเข้าชั้นเรียนพพช ก็จะทำให้เราได้เติบโตขึ้นในแต่ละด้านอีกด้วยนะ ทั้งชีวิตด้านฝ่ายวิญญาณ และทางด้านร่างกายด้วย และอีกอย่างนะ ชั้นเรียนพพช ก็มีให้เลือกเรียนตั้งหลายชั้นแน่ การเข้าชั้นเรียนพพช ไม่ใช่แค่เราจะเติบโตขึ้นเท่านั้นนะ แต่ที่สำคัญคือการเป็นแบบอย่างให้กับลูกแกะของเรา และพี่น้องในคริสตจักรอีกด้วยนะ พวกเรายังจำ คำเทศนาของท่านอาจารย์ประกาศิต และท่านอาจารย์อรนุชได้ไหม อาจารย์ทั้งสองท่านน่ะก็ได้ให้ความสำคัญในการเข้าชั้นเรียนพพช ไม่น้อยกว่าการฟังเทศนาเลยนะ
เราจึง ต้องมีท่าทีในการที่เป็นคน ขวนขวายแสวงหาและตั้งใจที่จะเรียนรู้พระคำของพระเจ้า ชั้นพระวจนะเพื่อชีวิตก็เช่นเดียวกันเราจัดไว้ทำไมก็จัดไว้ให้ สมาชิกได้มีโอกาสได้เรียนรู้พระคัมภีร์มากยิ่งขึ้น ชั้นพระวจนะเพื่อชีวิตนั้น จึงทำให้คนนั้นมีความรู้พระคัมภีร์มากยิ่งขึ้น ถ้าท่านไม่เข้าเรียนท่านก็เสียเปรียบคนที่เข้าเรียนเพราะว่าเขาจะรู้ในสิ่งที่ท่านไม่รู้
แพรขอบคุณพี่อันมากเลยนะคะที่ทำให้แพรเข้าใจถึงความสำคัญของการเข้าชั้นเรียนพพช เดี๋ยวไตรมาสนี้แพรจะสมัครเป็นคนแรกเลยค่ะ
ดีมากเลยจ้ะที่พวกเราเห็นคุณค่าเนาะในการที่เข้าชั้นเรียนพพช ก็เชื่อว่าเราทุกคนแล้วก็จะทั้งในคริสตจักรด้วยที่เราจะช่วยกันสมัครเนาะสมัครเป็นสิ่งที่เราเองตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็เห็นคุณค่าในการเรียนพพชจริงๆเนาะก็ให้เรามาขอบคุณพระเจ้าด้วยกันเนาะในเวลานี้นะคะพี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับชั้นเรียนพปช ข้าพเจ้าเรียนชั้นเรียนพปชที่โมที ผู้สอนก็ได้ท้าทายให้ ชั้นเรียนออกไปประกาศข้าพเจ้าก็ตอบสนองก็เชื่อฟังข้าพเจ้าเห็นการรับรองที่มาจากพระเจ้าโดยที่ข้าพเจ้าได้ไปออกไปประกาศก็เห็นพระเจ้ารับรองแล้วก็มีฤทธิเดชแล้วก็พาคนมาต้อนรับพระเยซูในคริสตจักร ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่เราเชื่อฟังและตอบสนองในชั้นเรียนก็เห็นเราเติบโตผ่านชั้นเรียนนี้ก็อยากจะท้าทายพี่น้องให้เรียนพปชเพราะว่าชีวิตของเราจะเติบโตมากขึ้นและเห็นคุณค่าพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราเพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้านั้นมีฤทธิ์เดชจริงๆค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชั้นเรียนพระวจนะเพื่อชีวิตที่ข้าพเจ้าได้เรียน ข้าพเจ้าก็เรียนหนึ่งชั้นอย่างรากในพระคริสต์นะคะ สิ่งที่ข้าพเจ้าได้ก็คือทำให้ชีวิตข้าพเจ้านั้นเติบโตขึ้นไปในทางของพระเจ้า และทำให้ชีวิตข้าพเจ้านั้นมีส่วนรับใช้ในพระราชกิจของพระองค์ค่ะ ค่ะข้าพเจ้าก็อยากที่จะหนุนใจพี่น้องทุกๆคนนะคะ ให้เข้ามาเรียนพพชในไตรมาสนี้ทุกๆคนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
แม่เพนขอขอบพระคุณพระเจ้ามากๆที่แม่เพนได้เข้าเรียนชั้นพปช การเรียนเป็น สิ่งสำคัญมากและเป็นแบบอย่างต่อพี่น้องของเราทุกคน ถึงวัยแม่เพนจะมากแล้วแต่ไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะเข้าเรียน และการจด พระคำอย่างตั้งใจ จนแม่เพน จด สมุดค่าย และ สมุดพพชได้รับรางวัลที่1แม่เพนอยากหนุนใจพี่น้องของเราทุกๆคนให้เข้าเรียน ชั้นพพช ในไตรมาสนี้ทุกๆคนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนค่ะ